Hyundai H1 นะครับ A2 โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาดับก่อนเลยดับก่อนเลย สตาร์ทปุ๊บพุ่งออกมา นี่นะฮะ
สี่มันนำมาแล้วสู่สี่
พุ่งออกมา จนจะออกนี่แล้ว นี่ครับจะออกปลายสายอยู่แล้วต้องรีบดับภายในไม่ถึง2 วินาทีครับ อันนี้เรียกว่ากักแรงดันไม่อยู่ ก็ถือว่าเป็นสาเหตุของควันดำแหละครับกักแรงดันไม่อยู่เบื้องต้นนี่เห็นหลายหัวแล้ว ก็เดี๋ยวถอดฉีดออกมาดูครับว่าจะตรงกับสายยางเราหรือเปล่า ดูฉีดดูครับ โอ้โห โอ้โหนี่กดแล้วหล่นกดแล้วหล่นนะครับอาการเก็บแรงดันไม่อยู่พอคือเรากดขึ้นไปเข็มมันต้องค้างแล้วลงช้าๆตอนนี้น้ำมันมันรั่วออกทาง รูไหลกลับนะครับ ออกเยอะมากดูฉีด โอ้โห นี่ยกแทบจะไม่ได้ แต่ว่าไม่มีรั่วหยดปลายเหมือนขั้นก่อนๆนะฮะ พอกดมันดูไม่ได้อะมันกักแรงดันไม่ได้เลย เดี๋ยวเราถอดมาล้าง นี่เราก็ต้องถอดมา ซ่อมก่อนนะครับเพราะว่า test ปลายซีซีไม่ได้ เพราะเนื่องจากไหลกลับรั่วเยอะมากนะครับเราก็ถอดออกมาแบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนชุด control วาล์ว ทั้ง4หัวก่อนนะครับก่อนที่จะขึ้นไป test อีกทีหนึ่งนะฮะ เราทำการซ่อมเสร็จนะครับก็เป็นการทดสอบซีซีไปในตัวเลย ซีซีออกมาค่อนข้างดีนะครับได้เท่ากันทั้งหมด4หัวก็เดี๋ยวเอาไปใส่ในรถได้เลยนะครับ หัวฉีด Hyundai H1 A2 นะครับ ปลายใหม่ ต้นใหม่ ไหลกลับนิ่งกริปนะครับอันนี้ไม่ใช่ซ่อมนะครับซ่อมแล้วไม่รอดเลยต้องเปลี่ยนต้นใหม่เบิกใหม่เลยนะฮะ นี่ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมต้อร้านหัวฉีด BKK นะครับตอนนี้เราก็มาลองอยู่ในรถ Hyundai H1 A2 นะครับ ก็เป็นรถที่สมรรถนะยังค่อนข้างดีอยู่แต่หัวฉีด ไปเรื่อยเลยนะฮะตอนนี้ก็ คันนี้นะครับทำการถอดหัวฉีดออกมาเทส ไหลกลับเก็บแรงดันไม่อยู่เลยสักหัวนะฮะ ส่วนปลายหัวฉีดซีซีใช้ได้ แต่ว่าการที่ไหลกลับมันไม่ได้เนี่ยเราเลยต้องซ่อมก่อนซ่อมแล้วก็ไปเทส แต่ปรากฏว่า พอซ่อมเสร็จนะครับอาการคือหัวฉีดมันเสื่อมนะครับมันเสื่อมสภาพ มันยกจะไม่ไหวละ มันก็ใช้ไม่ได้นะครับเราก็ทำการเปลี่ยนใหม่ทั้ง4หัวเลย จะใช้เท้าไหนดีพอดีเกียร์ออโต้แป๊บนึงนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนหัวฉีดใหม่4หัวเปลี่ยนทั้งต้นเลยนะครับเดี๋ยวพวกเขาใช้รถกันดีกว่าสวัสดีครับเฮีย
ครับสวัสดีครับ
มาจากที่ไหนครับ
มาจากเพชรบูรณ์ครับ
ฮะมาทำรถ
ใช่ครับ
ล้อเล่นนะเฮีย
จริง
ไม่โทรมาก่อนด้วย
ไม่ได้โทรมาก่อนเลย
โอ้โหแน่นอนจริงๆรถมันมีอาการเป็นไงมาครับเฮีย
เหยียบแล้วควันดำครับ
ควันดำใช่ไหม
ครับ
แล้ววิ่งอัตราเร่งอะไรปกติไหมฮะ
ตาเร่งก็ ถือว่ายังไม่ค่อยดี
ไม่ดี
ใหม่ๆครับ
ครับไม่ดีเท่าตอนนี้พูดง่ายๆนะ
ครับครับ
ครับตอนนี้เท่าที่เฮียนั่งนะครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ตะเร่งก็ถือว่าดีออกตรงออกตัว
ต่างกับรอบแรกเนาะ
ครับ
รอบแรกเราซ่อมเสร็จนะครับซ่อมเสร็จแล้วก็ให้ดูหัวฉีดแล้วว่ามันนิ่งแล้วแต่ว่า นิ่งแต่ผมก็บอกไปก่อนแล้วนะครับว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเฮียเขาก็รับได้ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับเขาจะให้เปลี่ยนเลยด้วยซ้ำแต่ว่าผมขอพิสูจน์ก่อนว่ามันเสียหรือเปล่านะฮะ ก็ไงขอบพระคุณเฮียนะครับมีอะไรฝากเพื่อนๆกลุ่มที่ใช้ฮุนไดไหมครับ
ครับ อ๋อก็ถ้าหัวฉีดมีปัญหาก็มาที่ร้าน BKK ได้ครับ
โอ้ขอบพระคุณครับเฮียเดินทางมาไกลแล้วคืนนี้กลับเลยป่ะครับ
ครับ คืนนี้ยังไม่กลับครับ
เอาไม่กลับอ๋อเที่ยวก่อนเที่ยวก่อน นะครับก็ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนนะครับที่ติดตามนะครับ มีปัญหาก็โทรปรึกษานะครับเบอร์โทรด้านล่าง ครับฝากด้วยครับสวัสดีครับ